เหรียญข้างกนกบล็อกมอมีจุดนิยม เนื้อทองแดงรมดำ ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ราชมาลิต ธรรมวิตโกภิกขุ อธิษฐานจิตปลุกเสก ณ วัดเทพศิรินทร์ กรุงเทพมหานคร ปี 2513 เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างโดยท่านเจ้าคุณอุดมสารโสพล ในงานวางศิลาฤกษ์โรงเรียนนวม.ราชานุสรณ์จังหวัดนครนายก เหรียญนี้สภาพสวยมาก บล็อกนิยม มมีจุดนิยม มีวงเดือน ท่านเจ้าคุณนรเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสก พุทธคุณดีทุกด้าน เหรียญนี้สวยดูง่าย รมดำเดิมๆ เต็มๆจากวัด หาเหรียญสวยคมลึกดูง่ายแบบนี้ หายากแล้วนะคะ เหรียญเจ้าคุณนรมีประสบการณ์มาแล้วมากมาย พุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ ค้าขายดี มีโชคลาภ มีอำนาจวาสนา ค้าขายร่ำรวย เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นเหรียญที่นิยมและหายาก น่าบูชามากค่ะ